นักรบดำ ตอนที่สิบหก เหตุเกิด ที่ช่องชี ช่องชีที่ผมกล่าวถึงนั้นอยู่ทางด้านทิศตะวันตกของหมู่บ้านหนองยะป้องอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ท่านผู้ฟังจำได้หรือไม่ครับก็ตอนที่ พวกเราหน่วยลาดตระเวนชุดอินทรีเหินและอินทรีปีศาจ แบกหามร่างของนครบ้านสูงเนินกับสง่าบ้านลาดลงมาในตอนที่แล้ว พวกเราลงมาที่ช่องชีแล้วก็เดินทางต่อไปที่บ้านหนองยะป้อง แต่ในวันนี้เวลานี้พวกเราได้มาประจำการอยู่ที่บ้านหนองยะป้อง พวกเรากองร้อยฐานพรานจู่โจมอินทรีเหิน เดินทางมาถึงบ้านหนองยะป้อง เวลาประมาณหนึ่งทุ่มเห็นจะได้ ถามว่าทำไมพวกเราจึงมักเดินทางในเวลากลางคืน ก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับว่าการเดินทางในยามค่ำคืนนั้นมันปลอดภัยกว่าการเดินทางในกลางวัน หน่วยเหนือจึงมองเห็นความสำคัญในเรื่องนี้อย่างมากจึงได้ ให้พวกเราเดินทาง มาบ้านหนองยะป้องในเวลากลางคืน พอลงจากรถของหน่วยเฉพาะกิจพรานดงพวกเรากองร้อยอินทรีเหินมุ่งหน้าไปที่โรงเรียนหวังยึดเอาโรงเรียนแห่งนั้นเป็นที่พักพิงหลับนอน แต่แล้วจู่ๆ ผู้บังคับกองร้อยเกิดเปลี่ยนใจอย่างกระทันหันและบอกกับพวกเราว่า พวกเราอาจจะไม่ปลอดภัยเพราะว่าโรงเรียนของบ้านหนองยะป้องอยู่ใกล้ถนนเกินไป จริงอย่างที่ผู้บังคับกองร้อยบอกผมเพิ่งได้สังเกตเห็นว่า โรงเรียนบ้านหนองยะป้องแห่งนั้นตั้งอยู่ติดกับถนนหมายเลขสี่ที่มุ่งหน้าลงไปสู่ภาคใต้สุดของแผ่นดินไทย ผมรู้สึกแปลกใจไม่น้อยว่าทำไมพวกเราจะต้องมาตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ที่หมู่บ้านหนองยะป้องซึ่งไม่ใช่ชายแดน แต่ยังไม่ทันที่ผมจะถามผู้ใด มีเสียงพูดขึ้นมาเบาๆแบบปากต่อปากว่า ให้พวกเราเคลื่อนที่ไปตั้งจุดพักแรมอยู่ที่ด้านหลังของวัด พวกเราทหารพรานค่อยๆทยอยออกมาจากโรงเรียนมุ่งหน้าไปที่ด้านหลังของวัดบ้านหนองยะป้องอย่างที่ผู้บังคับกองร้อยบอก พอมาถึงบริเวณวัดผมพบว่าพื้นที่ของวัดนั้นมีไม่มากที่จะให้พวกเราได้ตั้งเต็นท์นอน แต่จะทำอย่างไรได้ในเมื่อขณะนี้เวลานี้มันเป็นยามวิกาล เราไม่สามารถที่จะขยับหน่วยไปทางใดได้ มันจำเป็นที่จะต้องใช้ด้านหลังของวัดเป็นที่พักพิงหลับนอน พวกเราจับมือกันเป็นรูปวงกลมตามยุทธวิธีทางทหารในทันที จะอยู่ที่ใดที่ไหนก็แล้วแต่ ทุกครั้งที่พวกเราตั้งฐานปฏิบัติการจะต้องทำแบบนี้ คือจับมือกันเป็นรูปวงกลมของนาฬิกา ตอนจับมันก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นครับท่านผู้ฟัง แต่พอจับเสร็จแล้วเรียบร้อย ขยับไปขยับมา ก็ขยับจนได้เรื่อง เพราะว่าผมได้ขยับมาอยู่ตรงเมรุเผาศพพอดี ทีแรก ผมไม่รู้ตัวหรอกครับว่าที่ที่ผมใช้เป็นที่หลับนอนมันเป็นเมรุเผาศพ เพราะมันมืด เมื่อสามสิบเจ็ดปีที่แล้วบ้านหนองยะป้องยังไม่มีไฟฟ้าใช้หรอกครับ ถนนที่มุ่งหน้าลงสู่ภาคใต้ก็เป็นถนนสองเลน พอตกกลางคืนในละแวกนั้นไม่มีรถลาวิ่ง มันเงียบสงัดเหมือนกับว่า พื้นที่แถบนั้นเป็นป่าช้า ผิดกับทุกวันนี้ผมมีโอกาสนั่งรถผ่าน โอ้โห มีทั้งไฟฟ้า มีทั้งน้ำประปา มีทั้งป้อมตำรวจ ที่สำคัญถนนเส้นนั้นเป็นถนนหกเลน มีรถเก๋งรถกระบะรถบรรทุกวิ่งกันคึกคักขวักไขว่ไปมา มันเจริญก้าวหน้าเร็วกว่าที่ผมคิดซะอีก ชักจะเลยเถิดออกนอกเรื่องอีกแล้วครับ ท่านผู้ฟัง ผมต้องกราบขอโทษ ผมอยากให้ท่านผู้ฟังได้มองเห็นภาพของพื้นที่บ้านหนองยะป้องในอดีตสมัยนั้น เพราะถ้าผมไม่เล่าท่านผู้ฟังก็คงไม่รู้ว่าที่นั่น เคยเป็นที่ตั้งฐานปฏิบัติการของกองร้อยฐานพรานจู่โจมอินทรีเหินจากค่ายปักธงชัยมาก่อน ผมจะพาท่านกลับมาที่เรื่องราวของคนที่กำลังจะถูกผีหลอกต่อดีกว่านะครับ เมื่อทุกอย่างลงตัวผมก็ผูกเปนอนติดกับต้นไม้ต้นหนึ่ง ส่วนเปลอีกด้านหนึ่งผมผูกติดกับต้นมะพร้าว ที่นั่นมีต้นมะพร้าวเยอะมากครับ กำลังพลทหารพรานทุกคนก็ทำอย่างที่ผมทำนี่แหละครับ ไม่มีฐานพรานคนไหนที่จะนอนกับพื้นดินนอกจากมันถึงคราวจำเป็นจริงๆ เมื่อทุกคนผูกเปลเสร็จเรียบร้อย ก็มานั่งจับกลุ่มคุยกันชุดใครชุดมัน ชุดของผมก็มีพี่แดงมีเจริญมีไอ้เหินมีวัฒนา มีสุพี มีไอ้ชมไอ้ทิ้ง รวมทั้งไอ้ล่า รวมแล้วประมาณ แปดเก้า คนเห็นจะได้ วันนั้นพวกเราคุยกันถึงเรื่องราวและเหตุการณ์ที่ผ่านมา ไล่ตั้งแต่เรื่องราวและเหตุการณ์ที่บ้านด่านสิงขอน จนถึงเรื่องราวของนครบ้านสูงเนินกับสง่าบ้านลาด ในตอนนั้นผมนั่งอยู่ในเปลของผมฟังเพื่อนๆมาเล่า ผมก็ช่วยพูดเสริมบ้างเป็นครั้งคราว แต่แล้วจู่ๆผมมองเห็นชายร่างใหญ่ผิวดำหน้าตาน่าเกลียดเดินฝ่าความมืดออกมา เฮ้ยพวกเรามีคนมา ผมบอกกับพรรคพวกด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้นและตกใจ อ้าวเฮ้ย เอ็งเป็นใครบังอาจเข้ามาในฐานของฐานพรานในยามวิกาลได้อย่างไรวะ ผมตะโกนถามออกไปด้วยน้ำเสียงที่ตื่นตระหนกและตกใจ เจ้าคนร่างใหญ่ผิวดำมันมองมาที่ผมแล้วยิ้มให้ ในรอยยิ้มของมันผมมองดูแล้วรู้สึกแปลกๆยังไงชอบกล มันไม่ยอมเอ่ยคำใดๆออกมาแม้เพียงคำเดียว แต่ขาทั้งสองข้างของมันยังคงก้าวเข้ามาเรื่อยๆ ผมพยายามจะยกปืนขึ้นเพื่อยิงสกัด แต่ผมไม่มีแรงพอแม้กระทั่งจะหยิบอาวุธปืนขึ้นมา เพื่อนๆของผมทุกคน มันยังคงนั่งพูดคุยกันตามปกติ ผมรู้สึกแปลกใจอย่างมากว่าทำไมพรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องของผมจึงชะล่าใจ ปล่อยให้บุคคลภายนอกเข้ามาในฐานปฏิบัติการในยามราตรี หรือว่าพวกมันมองไม่เห็นบุคคลผู้นี้ มันเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะพวกเพื่อนๆจะไม่เห็นได้อย่างไรก็ในเมื่อมันมายืนอยู่ตรงหน้าของผมแล้ว ยิงมันสิโว้ย ยิงมัน ผมพยายามร้องตะโกนบอกพรรคพวก เพราะมันมีพฤติกรรมที่คุกคาม แต่ทุกคนเงียบกริบไม่ทำตามที่ผมร้องบอก พวกมันหันหน้ามามองที่ผมแล้วหัวเราะออกมาด้วยเสียงอันดัง ปัดโธ่เว้ย ไอ้เพื่อนระยำ ผมตะโกนด่าพวกมัน ทุกคนยังคงนั่งเฉย ผมมองเห็นชายแปลกหน้าคนนั้น มันขยับเท้าก้าวเดินเข้ามาจนใกล้เปลที่ผมนอน ในขณะนั้นผมได้กลิ่นเน่าเหม็นจากซากสัตว์อะไรบางอย่างโชยมาแตะที่จมูกของผม เฮ้ย ออกไป เอ็งออกจากฐานปฏิบัติการของพวกเราเดี๋ยวนี้ ผมพยายามร้องตะโกนอีกครั้งแต่ไม่ได้ผลชายแปลกหน้าคนนั้นยกเท้าที่เปื้อนดินเปื้อนโคลนของมันก้าวขึ้นมาบนเปลนอนของผม ไอ้บ้าเอ้ย มึงไม่เห็นหรืออย่างไรว่ากูกำลังนอน เจ้าของร่างนั้น มันไม่สนใจผมแม้แต่น้อย มันค่อยๆพาร่างที่ใหญ่โตและดำปีของมันนอนทับมาบนร่างของผม ผมพยายามต่อสู้กับมันจนสุดฤทธิ์ ในท้ายที่สุดก่อนที่ผมจะมีอันเป็นไป ผมนึกขึ้นได้ว่ามันต้องไม่ใช่คนแน่นอน ผมจึงตั้งจิตอธิษฐานถึงบทสวดมนต์ที่ผมและพรรคพวกสวดอยู่ทุกค่ำคืนก็คือ บทสวดมนต์อิติปิโส พอผมเริ่มสวดได้ผลครับท่านผู้ฟัง ผมเริ่มขยับกายได้บ้าง ในจังหวะนั้นเองเหมือนมีอะไรบางอย่างฟาดเปี้ยงลงมาที่ศีรษะของผมอย่างแรง ผมสะดุ้งสุดตัวก้าวลงจากเปลด้วยใจที่สั่นหวิวคล้ายจะเป็นลม เฮ้ย ไอ้นนท์มึงเป็นอะไรวะ ไอ้เหินถามออกมา เหินมึงเห็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่เดินเข้ามาที่นี่หรือเปล่าเพื่อน ผมก็ถามด้วยใบหน้าที่หวาดกลัว ไอ้เหินส่ายหน้าไปมาช้าๆ ไม่เห็นมีใครเลย มึงตาฝาดหรือเปล่าวะ ไอ้นนท์ แปลกมาก เพื่อนๆของผมทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่มีใครผู้ใดบุกรุกเข้ามาในฐานปฏิบัติการแม้เพียงคนเดียว แล้วเจ้าชายรูปร่างสูงใหญ่ที่ผมเห็นเมื่อสักครู่ มันเป็นใครมันเป็นผู้ใด ผมนอนคุ้นคิดอยู่ทั้งคืน หรือว่าผมโดนผีหลอก แล้วผีมันจะมาจากไหนมันต้องการอะไร แล้วอยู่ๆมันโผล่มาทำไม ผมรู้สึกว่าตัวเองทั้งงงทั้งสงสัยทั้งกลัว จากความกลัวนี่เองจึงทำให้ผมนอนไม่หลับ ว่าจะหลับตาลงได้เวลาก็ล่วงเลยไปถึงตีสี่ รุ่งเช้าของวันใหม่ที่หลังวัดบ้านหนองยะป้องไอเหินกับเจริญเพื่อนที่รอดตายจากดงฝิ่น มาจับขาผมเขย่าไปมาพร้อมกับตะโกนเรียกด้วยน้ำเสียงที่ตื่นเต้นและตกใจ เฮ้ยไอ้นนท์ มึงลุกขึ้นมาดูอะไรนี่ อะไรของมึงสองคนวะ ผมงวงเงียลุกขึ้นพร้อมกับใช้นิ้วมือเขี่ยขี้ตาส่วนปากก็ถามออกไป มึงจะเพิ่งถามอะไรพวกกูเลยวะออกมาดูเอาเอง ผมก้าวเท้าลงจากเปลตามที่ไอ้เหินกับเจริญบอกเฮ้ย ใครเอาไอ้โลงศพบ้ามาวางไว้ตรงนี้วะ ผมตะโกนโวยวายออกมาเพราะทันทีที่ผมก้าวขาออกจากเปลนอน ผมได้พบกับโลงศพใบหนึ่งมันวางอยู่ห่างจากเมรุเผาศพไม่ถึงห้าสิบเมตร และวางอยู่ห่างจากเปลนอนของผมไม่ถึงสิบเมตร ผมรู้สึกสงสัยเป็นอย่างมากเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาทำไมผมจึงมองไม่เห็นโลงศพและเมรุเผาศพทั้งที่มันตั้งอยู่ไม่ไกลหรือว่าอาจจะเป็นเพราะความมืดและผมลืมสังเกตก็น่าจะเป็นไปได้เพราะอย่างที่ผมบอกกับท่านผู้ฟังว่าบริเวณนั้นมันมืดมืดจนมองไม่เห็นสิ่งใดไอ้เรื่องที่โลงศพและเมรุเผาศพมันวางอยู่ตั้งอยู่นั้นมันไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับผม แต่มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับผมก็คือไอ้ศพที่นอนอยู่ในโลงใบนั้นน่ะ มันช่างละม้ายคล้ายคลึงกับไอ้ร่าง ยักษ์ตัวดำที่บุกเข้าไปเยี่ยมผมเมื่อคืนที่ผ่านมา สรุปผมน่าจะถูกผีหลอกครับท่านผู้ฟัง ในชีวิตของผมผมไม่เคยเชื่อมาก่อนว่าในโลกนี้ผีมีจริง แต่จากเหตุการณ์ในคืนนั้นที่ วัดหนองยะป้อง ทำให้ผมมีความเชื่อว่า ในโลกกลมๆใบนี้ผีมีจริง แต่มันอยู่ที่ว่าใครจะเป็นผู้ที่โชคดีได้เจอกับมันแต่สำหรับผมไม่อยากเป็นผู้ที่โชคดีคนนั้น แต่จะทำอย่างไรได้ในเมื่อชีวิตของผมมันมีความจำเป็นที่จะต้องเกี่ยวข้องกับคนเจ็บคนตายอยู่บ่อยครั้ง จึงทำให้ผมได้เจอกับสิ่งที่ไม่น่าจะได้เจอ มันเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่ผมได้เจอกับผีและมั่นใจว่าผมถูกผีหลอก หลังจากคืนนั้น กองร้อยอินทรีเหินของพวกเราตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ที่บ้านหนองยะป้องได้ประมาณหนึ่งเดือนจึงได้มีคำสั่งจากหน่วยเหนือให้จัดกำลังพลขึ้นไปตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ที่ช่องชีการเดินทางขึ้นไปที่ช่องชีในคราวนั้นมีกำลังพลสามชุดปฏิบัติการหนึ่งในสามชุดปฏิบัติการคือชุดปฏิบัติการจู่โจมอินทรีเหินนั่นเอง เมื่อได้รับคำสั่งพวกเราจึงออกเดินทางในตอนเช้าของวันต่อมา ซึ่งการเดินทางมาคราวนี้มันแตกต่างจากคราวที่แล้วเป็นอย่างมาก เพราะว่า คราวก่อนผมไม่มีโอกาสได้สำรวจพื้นที่แถบนี้ เพราะมัวสารวนอยู่กับการแบกหามร่างของนครบ้านสูงเนินกับสง่าบ้านลาดผู้ไวชน แต่คราวนี้ในระหว่างการเดินทางผมมีโอกาสได้สำรวจสองฝากฝั่งของข้างทาง จากการสำรวจตรวจตาอย่างถี่ถ้วนผมพบว่าป่าไม้ในละแวกนี้ยังคงมีการตัดไม้ทำลายป่าเหมือนกับที่ด่านสิงขรและบ้านโป่งเกต แต่ที่นี่ไม่เหมือนด่านสิงขรกับโป่งเกตก็คือชายแดนณจุดนี้มีพื้นที่ป่าเขากว้างใหญ่ไพศาลมากกว่าด่านสิงขรและโป่งเกต จากการเล่าช่วงแรกๆผมหรือบอกท่านผู้ฟังไปว่าด่านสิงขรเป็นจุดที่แคบสุดของแผ่นดินไทย จากการสำรวจของผมต่อมาในระหว่างการเดินทางในวันนั้นก็คือ ผมได้พบกับชาวบ้านหญิงและชายหลายคนทั้งคนเฒ่าคนแก่รวมทั้งเด็กๆ กำลังใช้ตะแกรงอันเท่ากระด้งร่อนหาเกล็ดแร่ทองคำในลำธารซึ่งอยู่ไม่ไกลจากเส้นทางที่พวกเราใช้สัญจรไปในวันนั้น ครั้งแรกที่ผมเห็นผมเข้าใจว่าชาวบ้านกำลังหาปลา แต่ผมรู้สึกผิดสังเกตก็ตรงที่ชาวบ้านเหล่านั้นไม่มีอุปกรณ์ในการจับปลาแม้เพียงชิ้นเดียว จะมีก็เพียงตะแกรงลวดเก่าๆและก็อุปกรณ์คล้ายๆกระทะ คนละหนึ่งชิ้น ผมจึงเข้าไปสอบถามชาวบ้านเหล่านั้น โดยคุณยายท่านหนึ่งบอกกับผมว่าชาวบ้านที่นี่ มีอาชีพเสี่ยงดวงด้วยการหาเกล็ดแร่ทองคำเข้าไปขายในเมือง คุณยายท่านนั้นยังบอกกับผมต่อไปว่า เมื่อหาได้แล้วก็จะนำไปขายที่ตัวอำเภอทับสแก ซึ่งเกล็ดแร่ทองคำที่ผมเอ่ยถึง มีรูปร่างลักษณะเป็นเกล็ดเล็กๆเท่าเกล็ดทราย จะแตกต่างกันก็คือถ้าเป็นเกล็ดทรายจะมีสีมัวมัวอมฟ้า และรู้ได้ทันทีว่านั่นคือเกล็ดทราย แต่สำหรับเกล็ดแร่ทองคำจะมีสีเหลืองอร่ามงามตา จะแตกต่างกับทองคำแท่งก็ตรงที่มันเป็นเพียงเกล็ดแร่ชิ้นเล็กๆเท่านั้น จากการที่เป็นคนช่างสังเกต ผมยังพบอีกว่าเมื่อชาวบ้านร่อนเกล็ดทองได้สมความตั้งใจแล้ว ก็จะนำไปใส่ขวดที่เตรียมมา คุณยายครับ คุณยายเคยได้ทองคำชิ้นโตๆบ้างไหมครับ ผมถามคุณยายท่านนั้น คุณยายตอบผมว่าคุณยายไม่เคยได้ แต่เคยมีคนได้ก้อนเท่ากำปั้นก็มี เท่านิ้วก้อยก็มี สรุปแล้ว เรื่องที่ผู้คนกล่าวขานถึงเรื่องราวแร่ทองคำที่อำเภอทับสแก อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั้น ผมขอยืนยันว่ามันเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่เรื่องเล่าหรือเป็นตำนาน หลังจากที่พวกเราถามไถ่พูดคุยกับชาวบ้าน และก็ดูการร่อนหาเกล็ดแร่ทองคำจากชาวบ้านเสร็จสิ้นเรียบร้อย พวกเราก็เดินทางต่อ พวกเราค่อยๆไต่เขาสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ เขายิ่งสูงพวกเรายิ่งพบว่า พื้นที่บริเวณนั้นมีการตัดไม้ทำลายป่าค่อนข้างมาก มันไม่แตกต่างจากทุกป่าที่พวกเราทหารพรานไปเหยียบและย่ำมา เพราะทุกป่าทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทย ป่าล้วนถูกทำลายแทบทั้งสิ้น ผมไม่แน่ใจว่าภาครัฐ หรือว่าผู้มีหน้าที่ในสมัยนั้น มัวไปทำอะไรอยู่จึงมองไม่เห็น ปล่อยให้มีการตัดไม้ทำลายล้างผลาญป่าจนเกือบไม่เหลือให้ลูกหลานได้เห็น จากภาพที่ผมได้พบในสมัยนั้นมันเป็นภาพที่น่าอดสูจริงๆ ใครมีเงิน ใครมีกำลัง ใครมีอิทธิพล ใครมีพวกมาก มือใครยาวก็สาวได้สาวเอา ไอ้พวกนี้แหละครับที่เป็นบ่อนทำลายประเทศชาติ จะว่าไปแล้วภารกิจของพวกเราที่เดินทางไปในครั้งนั้นก็คือปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์และผู้มีอิทธิพล แต่การปฏิบัติงานด้านปราบปรามผู้มีอิทธิพลของพวกเราในช่วงนั้น ไม่ค่อยประสบผลสำเร็จสักเท่าใด เพราะว่ามันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมไม่สามารถบอกกับท่านผู้ฟังได้ เป็นอุปสรรคในการปฏิบัติงาน แต่ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคอยู่บ้าง แต่ก็ทำให้พวกผู้มีอิทธิพล มือปืนรับจ้างทั้งหลายแหล่ต้องมอดม้วยลงนรกไปก็ไม่น้อย เอาไว้ ในข่าวต่อไปถ้ามีโอกาส ผมจะนำมาเล่าให้ท่านฟัง แต่ตอนนี้ผมจะพาท่านผู้ฟังเดินทางขึ้นไปที่ช่องชี ซึ่งเป็นเส้นทางสายหนึ่งที่พวกเราทหารพรานกำลังเดินทางขึ้นไปสกัดกั้น การบุกรุกของกองกำลังทหารพม่า ผมจำได้ว่าพวกเราขึ้นไปถึงช่องชีราวบ่ายสามโมงเศษ เมื่อเดินทางไปถึงผู้กองสิงห์ก็บอกให้พวกเราขุดหลุมบังเกอร์ป้องกันภัย และก่อนที่ดวงตะวันจะหายลับไปจากท้องฟ้าในวันนั้น พวกเราทหารพรานก็ขุดหลุมบังเกอร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เมื่อทุกอย่างลงตัว กำลังพลส่วนหนึ่งต้องลงไปตักน้ำที่ลำธารซึ่งอยู่ในหุบเขา ซึ่งบรรยากาศในยามใกล้มืดเช่นนั้น มันช่างน่ากลัวจริงๆ เพราะว่าเวลานี้แหละครับที่ผกคมันชอบที่จะนำกำลังมาซุ่มยิงฝ่ายเราอยู่บ่อยครั้ง และมีหลายครั้งหลายคราหลายยุทธการที่ผ่านมาพวกเรามักเสียเปรียบพวกมันก็เวลานี้แหละ แต่ถ้าไม่ลงไปเอาน้ำแล้วพวกเราจะทำอย่างไร เพราะน้ำมันมีความจำเป็นต่อชีวิตของพวกเราทหารพรานเป็นอย่างมาก ในที่สุด กำลังพลส่วนที่ว่าจำต้องลงไปเอาน้ำรวมทั้งผมด้วย ก็อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนแรกว่าผมเป็นน้องใหม่ เมื่อเป็นน้องใหม่อะไรอะไรก็ต้องโยนมาที่น้องใหม่ ผมตัดสินใจหิ้วแกลลอนน้ำเดินตามหลังเพื่อนๆ สายตาของผมสอดส่ายมองไปตามสุมทุมพุ่มไม้ทุกจุดที่ผมจะเดินผ่าน บริเวณทางเดินก็เช่นกัน ผมใช้สายตาสำรวจตรวจทุกตารางนิ้ว เพราะว่า ผมกลัวกับระเบิดที่พวกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นำมาดักวางไว้ ผมคงคิดมากไปเองเพราะว่าตลอดเส้นทางที่ผมและเพื่อนพ้องเดินผ่านไม่มีเหตุร้ายใดๆเกิดขึ้นผมรีบตักเอาน้ำใส่แกลลอนขนาดยี่สิบลิตรจนเต็มแล้วช่วยกันหาบหามกลับมาที่ฐานช่องชี ในระหว่างที่เท้าทั้งสองก้าวเข้าไปในฐานปฏิบัติการผมมองเห็นเพื่อนๆกำลังนั่งเกาะกลุ่มกันอยู่ในลักษณะที่บ่งบอกว่าพวกมันเตรียมพร้อม เพราะผมสังเกตเห็นเพื่อนแต่ละคนจับอาวุธอยู่ในลักษณะพร้อมยิง ผู้กองครับมีอะไรหรือครับ ผมถามออกไปพร้อมกับวางแกลลอนน้ำลงกับพื้น มีเหตุการณ์ไม่ค่อยปกติเกิดขึ้นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา จากน้ำเสียงที่หลุดออกมาจากปากของผู้กองสิงห์พวกเราหลายคนขยับเข้าใกล้ผู้กองสิงห์ในทันทียกเว้นเวรยามเท่านั้น ในช่วงที่พวกเราส่วนหนึ่งลงไปเอาน้ำในลำธารไอ้เหินพบคนสามคนมันแอบซุ่มอยู่ที่บนต้นไม้ใหญ่ต้นนู้น มันกำลังใช้กล้องส่องทางไกลมองมาที่พวกเรา พี่แดงพูดออกมาด้วยใบหน้าที่มีแววกังวลพร้อมกับชี้นิ้วไปที่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งซึ่งอยู่ทางด้านทิศใต้ของฐานช่องชี มันเป็นพวกไหนครับพี่ ผมถามออกไปเบาๆ ไม่น่าจะใช่พวกทหารมอญหรือทหารกะเหรี่ยง ผู้กองพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าใด แต่มันจะเป็นพวกไหนก็แล้วแต่ นับตั้งแต่วินาทีนี้พวกเราต้องระวังตัวให้มากเข้าไว้ ผู้กองสิงห์ พูดออกมาอีก การย้ำของผู้บังคับกองร้อยในครั้งนั้น ทำให้พวกเราหลายคนเกิดอาการเครียดขึ้นมาในทันที เพราะพวกเราไม่ทราบว่า ในเร็วๆนี้พวกเราจะได้พบได้เจอกับสิ่งใดอีก นี่หรือที่เพื่อนๆผมหลายคนมันบอกว่าวังวนของชีวิต ผมเริ่มมีความเชื่อแล้วว่า ถ้ารอดตายในครั้งนี้แล้วอย่าหมายว่าจะรอดตายได้ในครั้งหน้า มันเป็นกงกรรมกงเกวียนที่ต้องหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามกาลเวลา การเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องของธรรมชาติของมนุษย์ไม่มีผู้ใดห้ามได้การหลับนอนเฝ้าป่าดงดิบที่ช่องชีในคืนนั้น ผมนอนไม่หลับยิ่งดึกผมยิ่งกังวล เพราะเสียงสัตว์ป่าจำพวกเสือช้างเก้งและกวาง มันส่งเสียงร้องคำรามอยู่ตลอดเวลา มันอาจจะร้องตามธรรมชาติของมันแต่จากเสียงที่มันกู่ก้องร้องดังมาตามสายลมนั้น ผมฟังแล้วมันรู้สึกผิดแผกและแตกต่างจากเสียงสัตว์ป่าทั่วไป นอกจากเสียงสัตว์ป่าแล้วยังมีเสียงลมพายุกระโชกดังเข้ามา ที่สำคัญลมพายุที่ว่ามันได้พัดกระหน่ำอย่างหนักจนทำให้เต็นท์นอนที่พวกเรากางไว้ปลิวว่อนหายไปในพริบตา จากนั้นไม่นาน ฝนก็ได้เทลงมาอย่างหนักพอๆกับฟ้ารั่ว จากฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในคืนนั้นทำให้พวกเราทุกคนเปียกปอนกันทั่วหน้า ไม่ว่าลูกพี่ไม่ว่าลูกน้องเพราะว่าอุปกรณ์กันฝนที่พวกเรามีอยู่คือผ้ายางแผ่นเล็กๆมันได้ปลิวหายไปกับสายลมและความมืดแล้ว ถึงมันยังอยู่ผมคิดว่าก็คงไม่สามารถกันฝนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ทำอย่างไรได้ ในเมื่อทั้งลมทั้งพายุที่พัดกระหน่ำอย่างรุนแรงและฝนที่ตกโปรยปลายลงมามันเป็นเรื่องของธรรมชาติไม่มีผู้ใดที่สามารถห้ามมันได้ไอ้ห้ามอะไรก็พอจะห้ามได้ แต่ห้ามไม่ให้ฝนตกห้ามไม่ให้ฟ้าร้องผมคิดว่า มันยากกว่าเข็นครกขึ้นภูเขาซะอีก ในที่สุดพวกเราทหารพรานก็พากันนั่งตากฝนทั้งคืนเพราะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ จบตอนอีกแล้วครับท่าน ฟังแล้วถูกใจกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมด้วย เพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเสียงดีๆให้ท่านได้ฟังอีกขอบคุณครับ